จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการมวยวันลุมพินี เก้าสิบสี่ นะครับเดี๋ยวไปสรุปผลมวยกันหน่อยว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับคู่เอกครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ เรียกว่ากินไปแล้วครึ่งตัวคายออกมานะครับ ผึ้งหลวงบ้านแลมบ้าครับบุกเพลินไปหน่อยยกสองนี่กำลังจะควบเลยนะครับไล่เตะเข่านะครับ อาคีฟ กูรูซาดานี่ถอดหัวหนีละนะครับแต่ว่าจังหวะที่ผึ้งหลวงนี่บุกเพลินไปหน่อย โดนศอกกลับสุดสวยครับจาก กูรูซาดาครับดอกนี้แหละเนี่ยภาพข้างล่างเนี่ย หลับเลยครับโอ้โหพลิกล็อกครับเป็นอาคีฟที่เอาชนะน็อกไปในยกที่สองรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทและก็รับสัญญาวันใหญ่ด้วยโอ้โหวันนี้รับหลายเด้งเลยนะครับสำหรับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากอาเซอร์ไบจานรายนี้ต่อยวันลุมพินีสามครั้งได้สัญญาวันใหญ่เลยนะครับเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็น่าจะเป็นตัวอันตรายในอนาคตนะครับจับตาดูดีๆดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีคนนี้ส่วนผึ้งหลวงวันนี้ทำดีแต่ว่า ดีไม่สุดประมาทไปหน่อยหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับทำให้เขาพ่ายไปในวันนี้นะครับ อ่ะเสียดายแทนให้กำลังใจนะครับส่วนคู่รองครับพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับได้นับยกสองแล้วก็คุมเกมเอาชนะเพชรไพลินสจต้งไปจีนไปแบบหืดจับเหมือนกันนะ สู้ศึกทีซีมวยไทยครับต่อยวันลุมพินีครั้งแรกยัง สไตล์ยังปรับไม่ค่อยได้นะครับยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่แพ้น็อกกิจเพชร พีเคแสนชัยยกแรกโดนหมัดหลับเลย แล้วก็ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีครับชนะน็อกก้องบุรพาทิพย์ธรรมายกสามรับโบนัส นะครับดูเดือดมากยอดดอยแก้วสมฤทธิ์แพ้น็อกเพชรนายาบางแสนไฟขับ นะครับผู้ชนะรับโบนัสเหินลูกสวนครับชนะน็อกหินเหล็กไฟ ยกแรกอันนี้ห่างไปหน่อย โอทิสเวกฮอนครับ โดนก้านคอแพ้น็อกยกสามเป็นต่อแป๊ะมินบุรีนะครับก็กำลังจะเข้าป้ายอยู่แล้วนะแต่ไปโดนก้านคอหลับซะก่อน นาตาเลียดิเอสโควาครับชนะคะแนนเทเลอร์นะครับต้นต้นตุนไปเยอะก็เลยคุมเกมชนะไป แล้วก็อายัดอันบัตครับชนะ ปันนะฮาราชินะครับแล้วก็คู่แรกครับ ลามาซานครับแพ้คะแนนเออร์ซานแล้วก็ฟาจาแพ้น็อกชองโคตชักคลากจากฟิลิปปินส์นี่คือสรุปผลมวยคร่าวๆรายการวันลุมพินี เก้าสิบสี่ นะครับอ่ะใครได้ดูบ้าง ใครได้ดูบ้าง มาคุยหลังเกมกันหน่อยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาคู่ไหนที่เป็นประเด็นคู่ไหนที่แฟนมวยพูดถึง โดยรวมก็น่าจะเป็นคู่เอกนะวันนี้หลายคนก็เสียดายแทนผึ้งหลวงนะครับบุกเพลินไปหน่อย แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่แฟนมวยชื่นชมก็คือคู่ของขุนศึกกับก้องบุรพาที่ชกกันสนุกมาก นะครับมีคู่ไหนอีก โอทิสแบ็คฮอนที่โดนก้านคอนะครับ ดูแล้วเป็นต่อก็น่าจะชนะนะถ้าไม่โดนก้านคอสำหรับโอทิสวันนี้ไปโดนก็เลยพลิกเลยนะครับส่วนเพชรนาย่ามาครั้งแรกก็รับโบนัสไปนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ